สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ แล้วก็เซียนต่อนกทุกคน พบกับเด็กต่อนกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณบ่าย 3
นกขันเต็มป่าเลย
มาตามล่าเฉลย มากับเซียนออย แล้วก็ทีมงานอีกสองคนครับ จักสิหมานบ่หมาน ก็ถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาหมายบ้านคลองเพชรสวาย อำเภอขุขันธ์ โอ้ย ต้นดู่นะ มาไว้เด้อใส่เอง บ่อยู่
เปิดนะครับ อาจารย์ ฮอดหม่องหมายแล้ว มาสิต่อกกนี่ล่ะ ได้ยินมาคู่แถวนี้ ดีเฮ็ด
เอาเขาฟังได้ได้วะ
ย้อนแสงปะ โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
ยอมเลย โอ้ย งอคักแท้ หักแป๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
คือใส่ข้อเด็กกีฬาเจ้าวะ
เฮ็ดใหม่ดิ
ปิดคลิป
สวัสดีครับอาจารย์ นี่ แรกครับ มาอาจารย์เติมครับ นี่เจ้าชาตรีครับ ติดไปเมื่อกี้ครับ โดดใส่พะเนียด เต็มครับเจ้าชาตรีครับวันนี้ ครับอาจารย์เติมครับ ติดอีกแล้ว นะครับ
ใช่นกเลี้ยงลูก
ลูกแม่หรือเปล่าโมแมนวะอุ้ยแมนบ่
นกเลี้ยงลูก
แมน ตัวผู้แล้วนี่
ตัวผู้แหละเสียงเล็ก แป๊บเดียวครับติด
แป๊บเดียวครับต่อกับเจ้าทอร์นาโด
เราโดดึงข้างล่างไม่ลง
ทอร์นาโดดึงข้างหลังครับเจ้าชาตรี ดึงข้างบนครับ ไม้ใดต่อเฮานี่
ต่อแถวนี้แหละ
ข้างหน้าบ่หรือว่าแถว
ข้างหน้าไม่มีนกหรอก
บ่ สมคำล่ำลือว่ามื้อนี้นี่
คอนเดียว4ตัวแล้วคอนนี้
คอนนี้4ตัวแล้วนะครับ มาไม้จานเติมบ่ครับ
ดูนก สวยไหม อาจารย์ดู
คือบ่ครับนี่อาจารย์ ทำดากมั้ย
ใช่ไม่ใช่
ติดต่อได้เด้อครับโต๊ะ20 บาท
คุ้มค่าน้ำมันอยู่บ่20 บาท
เจ้าชาตรีครับ วันนี้
โอ้ย ถ้าวางในขนาดไม่ลงนะ
พักก่อนครับ เดี๋ยวนกติดก่อน เอาเอก เอกวิ่งตาม เอาวิ่ง วิ่งไง โอ้ย วิ่ง วิ่งมันวิ่งไปไกลหา พูดด้วยว่ะ
นี่นะครับเนาะ ลงมารอบแรกบ่ติด
นกยังบ่ทันติด นกยังบ่ทันติด โอ้ยเดียว โอ้ยเดียว
มาพี่ อ้อยมาพี่
นกมันติดกินอาหาร ไปดูลงไปกระโดดอะไรบ่ มาติด
จัดแล้วเนาะครับเนาะ จับ จับขา จับขา
ข้างในเหรอ
นี่แหละ นกต่อกระโจม จัดแล้วครับ แต้มหนึ่ง เจ้าแชมป์
อันนี้เดี๋ยวห้ามหลุด
เอาให้อาจารย์ไงเบิ่งเบิ่ง
ให้เชื่อไงเบิ่ง
ไอ้คือเปียกหมด
เดี๋ยวก็เดี๋ยวลงหน่อย
ติดนิ้วครับ
ใส่ โอ้ ติดนิ้วก็อยู่
ติดสองนิ้ว ติดนิ้วเดียว นั่นขึ้นสายต้มมัน ขึ้นสายต้มทวน
นี่เนาะครับเนาะ เจ้าซีอุย
ติดขึ้นสายต้มครับ กดเอาคืนบัดนี้
อย่าขึ้นได้
นี่แต้มสองครับ
ใส่ล็อกคอ แมน
ไปรับชมหลักต่อไปครับ หมายต่อไปสิหมานบ่
ก็ได้ลาบอยู่ครับ
แต่ว่าบองเติมอยู่เนี่ย
กำลังบ่าย 3 กว่า
บองเติมไม่ต่อครับ
จัดมาสองแต้มครับ
เติมไม่ต่อดอกนกต่อบ่ครับ
พะเนียดจัดมาแต้มหนึ่ง แล้วก็เจ้าแชมป์จัดมาอีกแต้มหนึ่งครับ ไปรับชมหมายต่อไปกันเนาะครับเนาะ สิหมานบ่หมานก็ค่อยไปติดตามกันเบิ่งครับ
เออ เดี๋ยวดิ แต้มที่ 3 ครับ
แต้มที่ 3 ครับ เอาอีกแล้ว
ขับรถถึงที่เลย แหม ดีๆๆ
ดีๆ ครับ
อย่าบอกว่าบินออกเซยนะ
โอ้ อยากจะมีลูกตาดีๆ
เอามันก่อนนะครับ
จอด เรียบร้อย
หอยแต่แรงเลย
จัดอีกแล้วครับ เจ้าแชมป์ แต้ม 2 ของมื้อนี้ครับ
ผมมีถุงเชลยใส่แล้วครับ
อู้ เต็มขาเลย
มาสี่ต่อ หายไปผู้หนึ่งครับ เหลืออยู่สามคน
เกือบหลุด
คือยังลายไป
ขึ้นสายตรงครับ เจ้าแชมป์ เชลยตัวที่ 2 ของวันครับ
นี่แต้มที่
โอ้
ร่วมกันเป็น
ติดนิ้วอีกแล้วครับ
ขึ้นสายตมติดแต่นิ้ว
แต่ไม่มีหลุดนะ เก็บคืน
ให้มันตีแน่น่ะ
เดี๋ยวดูก่อนครับ
อู้ ปากบ่หลุดเลย
โอ้ ดินแข็ง
ดินแข็งแฮง
เหยียบก็
อู้ ขึ้นสายตมบ่นี่
สายตม
นี่ว่าขึ้น
ขึ้นสายตมหมานคือเก่า
โอ้ มันพันดีนี่ วันนี้อย่าเอาเด้
ครับ จับอยู่หลังต้นขี้เหล็กนี่ มาโกขี้เหล็ก ลงข้างหลัง เดินมา เดินมา ออกมานี่ มาคู่ใส่ เสียงดีครับตัวนี้ คารมนกป่า จัดดีแล้วครับ เด็กต่อนก
อยากได้ก็แบ่งด้วยครับ
ตัวละ 20 ครับ ตัวละ 20 บ่มี มาเอาได้ มาเอาหอนหมองด้วยครับ
คุ้มน้ำมันดอกครับ 20 บาท
ตัวละ 20
ตัวนี้สุดครับ ตัวนี้ครับ สนับปีกงามครับ
ผมบ่เอาหลายดอก
แต่งดงามพร้อม
นี่ติดคลื่นเด็กต่อนกนะครับ สนใจทักได้เลย
คลื่นสายต้ม
มาอีกแล้วครับ คลื่นสายต้ม
ผมเอาใส่แล้วบัด
เจ้าแชมป์
แต้ม 2 วันนี้
นี่เนาะครับเนาะ กะ 5 โมงแล้ว จัดมาสามแต้มนะครับ เชลย
นี่ครับ ต่อ 3 ชั่วโมงครับ
มาสี่คน หายไปผู้หนึ่งครับ เหลือสาม นกพะเนียดก็ใส่ไว้นั่น บ่ทันเอาลงอยู่ จังใดก็ซอยติดตามกันนะเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กต่อนก เพื่อสิได้พัฒนาช่องไปเรื่อยๆ อันใดดีบ่ดีก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะครับเนาะ ถืกใจบ่ถืกใจ กะเด็กต่อนกกะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ กะสวัสดีครับ